สวัสดีครับ สวนธนา พาเพลินวันนี้ จะพามาดูวิธีการเด็ดยอดแตงโมนะครับ จะเด็ดยังไงให้แขนงที่ออกมาเนี่ยมีความสมบูรณ์นะครับ จากคลิปที่แล้วนะครับในการเด็ดยอดแตงโมเนี่ย มีคุณผู้ชมหลายท่านนะครับ ที่คอมเมนต์เข้ามาถามเยอะมากเลยนะครับว่า ยังสงสัยอยู่ว่าการเด็ดยอดเนี่ย เด็ดกี่ครั้งเด็ดตอนไหนแล้วก็เด็ดยังไงก็มีนะครับ วันนี้มาดูชัดๆอีกทีหนึ่งนะครับ สำหรับวิธีการเด็ดยอดนะครับ อันนี้ก็คือการเด็ดยอดครั้งที่หนึ่งนะครับคุณผู้ชม จุดประสงค์ในการเด็ดยอดครั้งนี้ก็คือ เราจะเพิ่ม นะครับจากแตงโมหนึ่งต้นเนี่ย ให้มี2เถานะครับ ให้มี2เถาหรือถ้าคุณผู้ชมมั่นใจว่า ดินดีปุ๋ยพอนะครับคุณผู้ชมอยากได้3เถาอันนี้ก็ แล้วแต่คุณผู้ชมเลยนะครับแต่วัตถุประสงค์ก็คือการเพิ่มผลผลิตนะครับจากแตงโมหนึ่งต้นเนี่ย ให้ ได้หลายเถามากขึ้นนะครับ ถ้าเราเลี้ยง เถานี้ก็คือเถาหลักนะครับ ถ้าเราเลี้ยงเถาหลักไปเรื่อยๆจนได้ลูกแตงโมเนี่ยมันจะได้แค่1ลูกใช่ไหมครับ แล้วโดยปกติทั่วไป แตงโมเขาจะไม่ค่อยติดลูกในเถาหลักเท่าไหร่นะครับ มันจะไปติดตรงแขนงที่ออกมาอีกทีหนึ่งนะครับเพราะฉะนั้นเราจะเร่ง นะครับเร่งเลยด้วยการเด็ดเถาหลักทิ้งนะครับแบบนี้ เด็ดเถาหลักทิ้งแล้วก็ให้แขนงที่ออกมาเนี่ยกลายเป็นเถาเราเลี้ยงให้เป็นเถาหลัก ต่อไปเพื่อจะให้ติดลูกตรงนั้นนะครับ ไม่งงนะครับ แล้วเราจะเด็ดยังไงให้ แขนงที่ออกมาเนี่ยมีความสมบูรณ์นะครับ คุณผู้ชมสังเกตนะครับ เนี่ย อันนี้ก็คือแขนงที่จะออกมาเห็นไหมครับว่ามีขนาดที่แตกต่างกัน ตรงนี้ก็จะออกเหมือนกันนะครับอันนี้ก็คือใบที่หนึ่งนะครับเราเวลาเรานับจากใบเลี้ยงมานะครับนี่ก็คือใบเลี้ยงที่เกิดมาใหม่ อันนี้คือใบแรกนะครับใบที่สองนะครับ แต่ว่าสังเกตดูมันจะไม่มีความสมบูรณ์เท่าไหร่นะครับ แต่ยอดก็จะยังออกมาเหมือนเดิมนะครับตรงนี้แต่จะออกมาทีหลัง เราจะไม่ค่อยเอา นะครับไม่ค่อยเอาแขนงจากข้อที่หนึ่งนะครับหรือข้อที่สองตรงเนี้ย พวกนี้จะไม่มีความสมบูรณ์เท่าไหร่เราจะไม่ค่อยเอานะครับ ถึงแขนงออกมาเราก็จะเด็ดทิ้งนะครับเราจะมาเอาตรงนี้นะครับ ข้อนี้นะครับแล้วก็ เนี่ยครับข้อที่ ครับ2 3 4ประมาณนี้นะครับ วิธีการเด็ดนะครับคุณผู้ชมจะเด็ดตรงนี้ก็ได้นะครับจะเด็ดตรงนี้ก็ได้ เนี่ย เดี๋ยวต่อไปตรงนี้ก็จะออกมานะครับ ได้หมดนะครับ1 2 3แล้วก็4ตรงเนี้ยสามารถที่จะเอาได้หมดนะครับ ข้อสังเกตก็คือ ถ้าคุณผู้ชมเด็ด ข้อที่ผมเด็ดตรงเนี้ยนะครับ เราจะได้ใบไว้สังเคราะห์แสงเยอะมากนะครับ1 2 3 4นะครับ แล้วก็5ใบนี้นะครับใบพวกนี้จะสมบูรณ์แล้วจะขยายใหญ่ขึ้นมากนะครับ พร้อมๆกับการเลี้ยงแขนงให้ใหญ่ให้สมบูรณ์นะครับ แต่ถ้าเราเด็ดแบบนี้นะครับ ถามว่าได้ไหมได้เหมือนกันนะครับ ได้เหมือนกัน แล้ว เราก็จะได้แขนง1 2 3นะครับใครจะไว้3ก็ไว้ใครจะไว้2ก็ค่อยมาเลือกอีกทีนึง วิธีการเลือกว่าจะไว้2หรือ3เนี่ย ถ้าสมมุติว่าคนที่จะไว้2คุณจะต้องเลือกเถาที่โตไวที่สุดแข็งแรงที่สุดนะครับ อันไหนไปเร็วแข็งแรงแล้วไม่มีโรคไม่มีการหยุดชะงักคุณผู้ชมเลือกอันนั้นไว้เลยนะครับ แต่ถ้าใครไว้3ก็ปล่อยไว้เลยได้3นะครับแล้วคอยมา เด็ดตรงข้างล่างทิ้งนะครับแล้วค่อยมาเด็ดตรงนี้ทิ้งนะครับ งงไหมครับ ไม่สงสัยนะครับว่า เราจะเด็ดข้อที่เท่าไหร่ข้อที่3 4 5เนี้ยอันนี้ไม่ใช่ประเด็นสำคัญนะครับ เนี่ย เห็นไหมครับ1 2 1 2 3 4นะครับเรา ตรงนี้ไม่นับก็ได้นะครับเล็กๆเนี่ยใบแรกเนี่ย ถ้าเด็ดตรงนี้ เราก็จะมีใบไว้เลี้ยงเยอะๆนะครับ เรามีใบไว้สังเคราะห์แสงเยอะๆรอให้แขนงออกมานะครับแล้วเราค่อยมาเลือกตอนนั้นก็ได้นะครับ ผมจะเด็ดตรงนี้นะครับ เป็นการช่วย กระตุ้นนะครับ ให้เขาออกแขนงได้เร็วมากขึ้นนะครับ เนี่ย ไม่ซีเรียสนะครับไม่ซีเรียสว่าจะข้อที่เท่าไหร่นะครับ เนี่ย วัตถุประสงค์ตอนนี้ก็คือผมจะให้มีใบไว้สังเคราะห์แสงเยอะๆนะครับ แล้วจะมาคัดเลือกทีหลังนะครับ อันนี้ก็คือแตงโมจูบิลี่นะครับ อันนี้ผมทดลองปลูก ในโรงเรือนนะครับ
เครือออกแล้วตัวนี้
เนี่ย เห็นไหมครับยาวเลยนะครับ ผมก็จะไว้แถวนี้นะครับเป็นหลักละอันหนึ่งละ อึ๊บเนี่ย ผมจะเหลือไว้ 4-5 ใบนะครับตรงนี้จะออกตรงนี้จะออกตรงนี้เอาแน่ๆแหละนะครับแต่ข้างล่างเนี่ย รอให้โตสักหน่อยเดี๋ยวค่อยมาเด็ดทิ้งนะครับ1 2ตรงเนี้ยจะไม่ค่อยสมบูรณ์ แล้ว โดยปกตินะครับ แขนงที่ออกมายิ่ง อยู่ปลายเท่าไหร่นะครับยิ่งจะใหญ่นะครับคุณผู้ชม โดยนิสัยทั่วไปของแตงโมก็คือแขนงที่ออกมายิ่งตรงปลาย เท่าไหร่ยิ่งใหญ่เท่านั้น นี่ก็คือต้นที่ปลูกไว้ก่อนหน้านะครับทำการเด็ดยอดไว้ก่อนหน้านี้แล้วนะครับ คุณผู้ชมสังเกตเห็นไหมครับ นี่ตรงปลายที่เราเด็ดไปนะครับ แขนงที่ออกมานะครับพยายาม ไว้แขนงตรงข้ามกันนะครับ เพื่อจะได้ง่ายเวลาที่เราจัดการ ในการแขวนลูกนะครับในการแขวนลำต้นนะครับหรือถ้าใครปลูกไปในแนวนอนนะครับตามแปลงใหญ่ๆทั่วไปก็ พยายามเอาไว้ตรงข้ามกันแบบนี้นะครับ อันนี้เกิดจากข้อที่ 1ข้อที่2นะครับที่ผมบอก เราค่อยมาไล่เด็ดทิ้งตอนหลังก็ได้นะครับเนี่ย ผมก็เด็ดแล้วนะครับตรงนี้ ครับ แล้วอีกอย่างหนึ่งนะครับเวลาที่เราเด็ดยอดเนี่ยพยายามทำในตอนเช้านะครับ เพื่อที่ตอนกลางวันเนี่ย แดดจะได้ เขาโดนแดดเนี่ยมันจะได้แห้งนะครับถ้าเด็ดตอนเย็นเนี่ย เดี๋ยวมีความชื้น เดี๋ยวโรคเข้านะครับ เห็นไหมครับว่ายอดตรงที่ออกจากปลายเนี่ยมันจะมีความใหญ่นะครับแล้วก็สมบูรณ์ นะครับ เป็นไงกันบ้างครับสำหรับเคล็ดลับเล็กๆน้อยๆที่สวนธนาพาเพลินนำมาฝากนะครับคุณผู้ชมเองก็สามารถที่จะ นำความรู้ตรงนี้นะครับไปปรับใช้ที่สวนคุณผู้ชมเองได้นะครับ ขอบคุณคุณผู้ชมทุกท่านนะครับที่ให้การติดตามมีคำถามอะไรก็คอมเมนต์มาที่ด้านล่างคลิปได้เลยนะครับ ขอบคุณทุกท่านนะครับที่รับชมสวัสดีครับ